สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ใน episode นี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องของ Small win ในเรื่องของการจัดการชีวิตในด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจกันค่ะ คุณผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยฟังเรื่อง Small win Small win ก็คือการเอาชนะตัวเองในเรื่องเล็กๆให้ได้ ซึ่งการเอาชนะตัวเองในเรื่องเล็กๆก่อนเนี่ยนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าลดแรงกดดันในการที่จะไปถึงเป้าหมาย เมื่อเทียบกับการตั้งเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ พอแบบมันใหญ่มากๆ มันเกินกำลัง มันก็จะเกิดความท้อแท้สิ้นหวังในระหว่างทาง มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นได้นะคะ การที่เราแบ่งเป้าหมายเป็นเป้าหมายที่เล็กลง แต่ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแรงจูงใจ เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นๆนะคะ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมัน achievable หรือว่ามัน มันมีความสามารถที่จะไปถึงมันได้ดูไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ แล้วพอเราสามารถเอาชนะตัวเองได้ถึงจุดนึงแล้วเนี่ย เราก็อยากจะเอาชนะตัวเองให้ดีขึ้น เอาชนะตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในทุกๆวันนั่นเองนะคะ นั่นก็มีเป็นเทคนิคที่หลายๆคนก็เอามาใช้แล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องนะคะ เขาก็เอามาใช้กันนั่นเอง วันนี้ก็เลยอยากจะแบ่งปันนะคะ เรื่องราวของการจัดการชีวิตนี่แหละด้วย small win ในด้านของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว small win นะคะ ของคนใกล้ตัวที่บ้านนั่นก็คือคุณแฟนของเอมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวเรื่องนี้ให้ ซึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังที่อยากจะลดน้ำหนัก หรือว่าคุณผู้ฟังที่อยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ต้องบอกว่าแฟนของเอมเนี่ยเป็นผู้ชายหุ่นหมีนะคะ ก็เป็นหุ่นหมีน่ารัก ก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ ก็เออก็หุ่นอวบๆหมีหมีก็น่ารักดีแล้วก็เวลาที่เติบโตมานะคะ ตลอด สี่สิบ ปีก็ตามใจปากมาโดยตลอดนะคะ ขนมน้ำต่างๆ ทุกอย่างล้วนแฟนซีนะคะ ต้องโอ้โห ทุกอย่างอัดแน่นจัดเต็ม ต้องดูน่าอร่อยนะคะ แล้วก็เวลาที่เหนื่อยๆความสุขของพวกเรานั่นก็คือการได้ไปกินของอร่อยด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความสุขจากการแบบตามใจปากตัวเองล้วนๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร สุขภาพแข็งแรงดี จนเมื่ออายุ สี่สิบ ปีนะคะ มันก็เริ่มมีเรื่องของไข มันต่างๆเข้ามาเป็นปัจจัย แล้วก็เป็นปัญหาสุขภาพเอ่อจนถึงกระทั่งว่าเราต้องไปพบแพทย์ ซึ่งที่มามันก็เริ่มจากการไปตรวจสุขภาพประจำปีนี่แหละพร้อมๆกัน แล้วก็ไปเจอว่าเอ้ยมีปัญหาแล้วก็ต้อง follow up ต่อเนื่องกับคุณหมอนะคะ ซึ่งจุด turning point ก็คือว่าคุณหมอคนที่ไปพบประจำเนี่ยดันได้ทุนไปเรียนต่อนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นคุณหมออีกคนนึงซึ่งเป็นผู้คุณหมอผู้หญิงนะคะ แล้วตอนที่ไปหารอบล่าสุดคุณแฟนก็โดนคุณหมอดุเอานะคะว่าคนไข้ก็อายุเริ่มมากขึ้นแล้วนะคะ อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้ว แล้วคุณหมอก็ให้เป้าหมายในชีวิตมาเลยค่ะว่าให้ไปลดน้ำหนักให้ได้ ห้า กิโลภายใน สาม เดือน แล้วอีก สาม เดือนข้างหน้ามาเจอกันนะคะ ความรู้สึกในช่วงเดือนครึ่งแรกก่อนที่จะไปพบคุณหมอก็ต้องเรียกว่ายังไม่ใช้ชีวิตยังไม่สำนึกนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมกินเหมือนเดิมวนลูปเหมือนเดิม เหนื่อยก็ไปกิน กินเสร็จปุ๊บก็นอน นอนเสร็จก็ตื่นมาแล้วก็ไปกินใหม่แล้วก็วนใหม่นะคะ ก็ยังไม่รู้สึกว่าเออฉันจะต้องกระตือรือร้นอะไร จนกระทั่งว่าอ้าวระลึกได้ว่าตายแล้วเหลืออีกหนึ่งเดือนจะไปพบคุณหมอแล้วทำยังไงดีนะคะ จะต้องโดนดุอีกแน่เลย แถมคุณหมอเนี่ยคุณหมออายุน้อยกว่า เหมือนโดนน้องเด็กๆดุเอา อันนี้ก็เรารู้สึกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ อ่า ทีนี้ก็เริ่มคิดว่าเออเราจะทำยังไงดี ประกอบกับโชคดีนะคะ ที่ออฟฟิศเนี่ยก็มี challenge ในการให้ออกกำลังกาย แล้วก็สะสมแคลอรี่นะคะ ในแต่ละวันหลังจากที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็มีการส่งการบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นการแข่งขันกันทั้งบริษัท ก็เลยทำให้ อ่ะคุณพี่ก็มีแรงฮึดขึ้นมาว่า หนึ่ง คือไม่อยากจะโดนคุณหมอดุแล้ว เนื่องจากเสียหน้าอาจจะด้วยเป็นคุณหมอผู้หญิงอะเนาะ ก็นิดนึงเขินๆที่ต้องโดนคุณหมอดุ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะถึงเวลาแล้วจริงๆที่เราจะต้องดูแลสุขภาพสักทีนะคะ ไม่อยากให้คนอื่นเขามาว่า แล้วตัวเราเองก็อายุเท่านี้แล้วมันควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนะคะ ทีนี้เริ่มง่ายๆเลยค่ะ เป้าหมายของ การเริ่มดูแลตัวเองของคุณพี่ที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็คือเป้าหมายก็คือเดิน หนึ่ง ชั่วโมงทุกวันนะคะ ด้วยเวลาที่มันงวดมาเนาะ หนึ่ง เดือนเนี่ยก็คือทำทุกวันนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือเดินให้ได้ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งเราก็ใช้นาฬิกาจับเวลาเนี่ยแหละ ให้ได้ครบ หนึ่ง ชั่วโมง เราไม่ได้สนในเรื่องของความเร็ว ในเรื่องของ pace ใดๆ หรือว่าไม่สนเรื่อง แคลอรี่ burn ใดๆนะคะ ก็เอาแค่ว่าเอาแค่ครบ เพราะว่าต้องบอกว่า แม้ว่าก่อนหน้านี้จะออกกำลังกายมา แต่ว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องและยาวนานแบบนี้นะคะ ก็เลยอ่ะคุณพี่เขาก็ว่าเอาหนึ่งชั่วโมงครบแล้วเลิก แล้วก็เป็นการออกกำลังกายเมื่อว่าง ว่างเช้าเดินเช้า ว่างกลางคืนเดินกลางคืน แล้วก็แน่นอนการเดินหนึ่งชั่วโมงเนี้ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการจะตัดใจจากงานมันทำยากสำหรับคนที่แบบชอบทำงานขยันทำงานอะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันสามารถทำงานได้อีกหลากหลายนะคะ สิ่งที่ต้องตัดเลยนั่นก็คือตัดใจ หกโมง หกโมงครึ่งเลิก เลิกงานเสร็จก็อ่ะไปเดินให้ครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ทำ ทีนี้พอทำไปสักพักหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนั้นก็เริ่มอยากจะเอาชนะตัวเองด้วยความเร็วที่ดีขึ้น พอเราเดินเดินไปเนาะเหมือนร่างกายของเรามันเริ่มอาจจะเริ่มปรับตัวได้ เราเริ่มทำความเร็วได้จากช่วงแรกเดินแบบเพสแบบสี่ สิบห้า สิบหก อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แอบดูไป ทีนี้เนี่ยพอหลังๆ พอเดินไปเดินมาเพสเริ่มดีขึ้นจะอยู่ที่ สิบสอง สาม แล้วก็ลดลงมานะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง ซึ่งเราก็ถือว่าเฮ้ยมันโอเคมากสำหรับคนที่น้ำหนักตัวขนาดนี้เนาะ แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะอะ คือจะไปวิ่งเร็วๆก็ไม่ได้นะคะ กระเทือนมากๆไม่ได้ การแบบเดินแล้วก็เดินเร็วขึ้นเนี่ย มันก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ ทีนี้พอทำไปสักพักหนึ่ง ด้วยความเร็วที่มันดีขึ้นเนาะ มันก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยการ burn แคลอรี่ของตัวเองอ่ะ มันเริ่มดีขึ้น จากที่อาจจะได้ชั่วโมงนึงอาจจะสามร้อย มันก็เริ่มเฮ้ยมันเริ่ม burn ได้มากขึ้น มันเริ่มมาสี่ร้อย บางวันเฮ้ยได้ห้าร้อย เพราะว่าดันไปเดินเครื่องที่เขาแบบเซตค่าโหดๆไว้แล้วก็ได้โดยบังเอิญอะไรแบบนี้นะคะ คือเขาเพิ่มความการเดินชันเพิ่มความเร็วอะไรไว้ ทีเนี้ยพอทำแล้วเนี่ยมันเริ่ม burn ได้เยอะขึ้น ก็เริ่มมีแรงใจว่าเฮ้ยฉันทำได้นี่หว่านะคะ ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้น แต่ทีเนี้ยที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าอะไรก็ตามไม่มีข้ออ้างในการที่จะไม่เดินหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้คือทำทุกวันจริงๆ วันไหนที่ฝุ่นเยอะก็ไปเดินในยิมนะคะ ในฟิตเนสแทน กลับบ้านดึกก็ถ้าวันไหนที่ฝุ่นน้อย แล้วก็สามารถที่จะเดินดึกๆได้ก็ไปเดินในหมู่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปในสวนหรือไปฟิตเนส หรือว่าถ้าว่างเช้าก็เดินเช้า ถ้าว่างดึกก็เดินดึก เท่านั้นเองเลยนะคะ หลักการคือง่ายมากๆ คือยังไงก็เดินให้มันได้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละ ทีนี้พอออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะคะ ไปเดินมาแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมง กลายเป็นว่าเวลาในการกินมื้อเย็นของเรามันก็ถูกลดไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทานอะไรที่มันง่ายๆ พี่เขาก็เลยทานอะไรที่เป็นแบบเออเทคโปรตีนเข้าไปให้มันแบบง่ายที่สุด ปรุงน้อยที่สุด ก็จะเป็นไข่ต้มไข่ลวกโปรตีนเชคสลัดผักอะไรที่มันแบบง่ายอ่ะไม่ต้องเสียเวลาปรุง ทีนี้พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผลก็คือวันนี้ไปพบคุณหมอมานะคะน้ำหนักลงไปห้ากิโลตามเป้าหมายที่คุณหมอให้ซึ่งวันนั้นที่คุณหมอดุนะคะเมื่อสามเดือนก่อนวันนี้คุณหมอค่ะปรบมือให้เลยนะคะอันนี้คุณแฟนก็งงมากโอ้โหคุณหมอชื่นชมแล้วก็ปรบมือให้เลยว่าเฮ้ยทำได้ยังไงเก่งมากผลของไตรกลีเซอไรด์ก็ลดฮวบฮาบเลยนะคะกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติน้ำตาลก็ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติคอเลสเตอรอลก็อาจจะสูงกว่าเกณฑ์นิดเดียวนะคะซึ่งมันก็พอรับได้ละกันที่สำคัญก็คือหน้าตาสดใสจากที่ปกติเนี่ยก็จะหน้าตาเคร่งเครียดตลอดเวลานะคะอันนี้หลังจากที่ออกกำลังกายเนาะผลลัพธ์ที่เราไม่ได้คาดหวังก็คือหน้าตาแบบสดชื่นสดใสแล้วก็ดูแจ่มใสขึ้นที่สำคัญก็คือว่าดูแล้วเนี่ยมีแรงใจที่อยากจะมีเป้าหมายที่มัน challenge ขึ้นแล้วนะคะซึ่งเขาเพิ่งประกาศกร้าวนะคะตัวเป้าหมายของตัวเองในโซเชียลมีเดียนะคะของพี่เขาก็คือว่าจะลดน้ำหนักให้เหลือแปดสิบกิโลในอีกสามเดือนซึ่งนั่นก็คือช่วงเวลาที่จะพบคุณหมอในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะโดยที่สิ่งที่แบบเฮ้ยอยากจะเป็นเป้าหมายเพิ่มเติมเข้ามาก็คือการคุมอาหารนั่นเองนะคะเพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยออกกำลังกายมันค่อนข้างจะคงที่แล้วคุณหมอก็บอกว่ามาถูกทางแล้วลองเพิ่มการคุมอาหารเข้าไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะเอาจริงๆก่อนหน้านี้อย่างที่เอ็มบอกเนาะพอออกกำลังกายมื้อเย็นมันก็กินอะไรได้ง่ายๆมันก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าถ้าออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารไปในตัว มันก็จะเริ่มเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ย ก็ยังมีการกลับไปเอาเสื้อผ้าที่แบบเอ็มเชื่อว่าทุกคนอ่ะน่าจะเคยทำก็คือ ซื้อกางเกงหรือซื้อเสื้อ แล้วก็เป็นเป้าหมายว่าฉันจะใส่ตัวตัวเนี้ยให้ได้คือไซส์มันเล็กลงจากที่เราเคยใส่แล้วก็แน่นอนไอ้กางเกงหรือเสื้อตัวเนี้ยมันก็จะถูกกองไว้จนแบบฝุ่นเกาะมันไม่เคยเกิดขึ้นเราไม่เคยใส่มันได้เพราะว่าก็ซื้อมาก็อย่างนั้นนะคะแต่ครั้งนี้ดูจริงจังมากถึงขั้นเอาแบบกางเกงที่เคยซื้อไว้ว่าที่เคยตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าน้ำหนักแปดสิบฉันจะใส่กางเกงตัวนี้ได้นะคะเอากลับมาซักแล้วก็มาวางไว้ใกล้ๆตัวให้มันอยู่ในสายตาแล้วก็เห็นจะได้แบบเนี่ยแหละเป้าหมายฉันจะต้องใส่กางเกงตัวนี้ให้ได้นะคะนั่นคือปณิธานของคุณพี่ที่บ้านนะคะแล้วเขาก็ลงรูปออกกำลังกายทุกวันคืออันเนี้ยมันอาจจะเป็นการแบบเหมือนเอ็มเข้าใจนะเวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆอ่ะเราก็อยากจะลงรูปให้แบบทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยฉันทำได้แล้วอ่ะมันแบบ หุยมันเหนื่อยจริงๆอ่ะเราแบบ hard work จริงๆแล้วมันก็ paid off จริงๆนะคะมันแบบได้ผลจริงๆแหละอันนี้ก็เหมือนสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นเป้าหมายว่าออกกำลังกายเสร็จจะลงโซเชียลจะต้องแบบลงทุกวันเหมือนแบบสร้างแรงให้ตัวเองไปในตัวแล้วที่เพิ่มเติมมากกว่านั้นนะคะเอว่าสิ่งสำคัญนั่นก็คือคนรอบข้างต้องให้กำลังใจแล้วก็ encourage เขาเรื่อยๆนะคะคอย support คอยสนับสนุนเนาะคือปกติก็จะเป็นคนที่แบบชวนกันกินแหละพอมีนัดเพื่อนเราก็จะชวนพี่เขาไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยค่ะเราก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของส่วนตัวเอมเองเหมือนกันเนาะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยสัปดาห์หนึ่งอะเราจะต้องเจอเพื่อนสักหนึ่งครั้งไปทานข้าวเย็นด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้ว่าพี่เขาว่ากำลังคุม อาหารคุมน้ำหนักอยู่แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยทุกๆวันเราก็เลยโอเคเข้าใจก็แยกย้ายนะคะคุณพี่เข้าฟิตเนสเราก็ไปกินข้าวกับเพื่อนเราก็กะเวลาให้มันพอดีกันแล้วก็กลับบ้านพร้อมกันนะคะก็ถือว่า happy ทั้งคู่นะคะสุขภาพกายพี่เขาดีสุขภาพใจเราก็ดีด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประนีประนอมนะคะการอยู่ร่วมกันละกันแล้วก็การชื่นชมระหว่างกันนะคะโดยเฉพาะคนใกล้ๆตัวหรือคนรอบๆตัวก็ค่อนข้างสำคัญนะคือเอมรู้สึกว่าการชื่นชมกันอย่างจริงใจแล้วก็การที่เราบอกเขาว่าเฮ้ยเราภูมิใจในตัวพี่มากเลยที่พี่สามารถทำได้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นพี่จริงจังเอาจริงเอาจังกับเรื่องแบบ เรื่องอื่นๆนอกจากเรื่องงานขนาดนี้มาก่อนแล้วก็เอว่ากำลังใจกับจากคนใกล้ตัวมันสำคัญคนเอเชียนโดยส่วนใหญ่หรือว่าครอบครัวคนไทยเนาะก็มักจะไม่ค่อยจะแสดงออกในเรื่องของความภาคภูมิใจหรือว่าการแสดงความรักการให้พลังของแบบเช่นพลังกอดพลังความชื่นชมอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยแต่ว่าที่บ้านเราเนี่ยก็พยายามจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยการแบบชมเชยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจด้วยการเออกอดให้กำลังใจเก่งมากอย่างน้อยที่สุดเนี่ยใครไม่ชมเราก็ต้องชมกันเองแหละหรือว่าบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้พอวิ่งแล้วหน้าตาสดชื่นมากหน้าใสมาเลยก็บอกเลยว่าเออวันนี้หน้าใสมาก น่าจะเป็นเพราะว่าเหงื่อออกออกกำลังกายมานะคะแล้วมันก็สดชื่นสดใสจริงๆอันนี้เราก็ชมจากใจเรื่องนี้สำคัญแล้วก็พอ เริ่มออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะคนรอบข้างก็มาให้กำลังใจว่าโอ๊ยเก่งมากเลยมีวินัยมากเลยนะคะยิ่งได้ยินแบบนี้มันยิ่งเสริมแรงบวกให้กับคนที่เขาตั้งใจจะทำจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเห็นความสำเร็จเล็กๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ดูผอมแบบโอ้โหหัวภาพหรือว่าน้ำหนักลดแบบอย่างมากมายเนาะแต่เนี่ยคือแรงใจแบบห้ากิโลนี่มันก็เยอะมากๆแล้วนะคะสำหรับคนคนนึงที่แบบตามใจปากมาตลอดชีวิตเนาะอันนี้ก็เป็น small win หนึ่งเรื่องนะคะสิ่งที่น่าภูมิใจต่อมาก็คือเมื่อเรา small win ไปได้แล้วสักเรื่องนึงเนี่ยเราก็มักจะอยากจะขยับไปทำเรื่องอื่นๆที่มัน challenge มากขึ้นหรือว่าในเอ่อ challenge ในเรื่องอื่นๆในชีวิตในด้านอื่นๆของเรามากขึ้นขยับมาที่ เรื่องสุขภาพใจบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ที่บ้านเนี่ยนะคะ มีการจัดชั้นหนังสือไปแล้วเนาะ เราก็มีการจัดที่นั่งอ่านหนังสือไว้ใกล้ๆกับชั้นหนังสือด้วย ซึ่งประกอบกับว่าที่นั่งเนี้ยค่ะ ก็ หันหน้าเข้าหาหิ้งพระที่บ้านเลยเหมือนกัน ซึ่งพอเออที่นั่งก็น่านั่ง เราก็อยากจะใช้พื้นที่เนี้ยให้มากขึ้น ต้องบอกว่าพื้นที่เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ชั้นสูงสุดของบ้านก็คือชั้นสี่ แปลว่าเราต้องปีนบันไดขึ้นไปนะคะ แล้วก็มันก็เหนื่อย เราก็ไม่ได้อยากจะแบบโหปีนไปทุกวันชั้นสี่อะไรเงี้ย มัน มันเหนื่อยเกินไป แต่ว่าพอมันมีแรงจูงใจที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เรามีที่นั่งน่านั่ง มีเบาะนุ่มๆ เราเริ่มจัด ระเบียบตรงหิ้งพระจัดระเบียบตรงชั้นนี้มันก็น่านั่งมากขึ้น อยากจะใช้เวลาตรงนี้มากขึ้นนะคะ และประกอบกับว่าเราก็รู้สึกผิดที่บางทีด้วยความที่พื้นที่เนี้ยอยู่ค่อนข้างสูง บางทีเราถวายน้ำพระหรือขึ้นไปสวดมนต์ถวายของถวายพวงมาลัยต่างๆแล้วเนี่ยบางทีก็ลืมไปเลยนะคะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เอาเจออีกทีน้ำเหือดแห้งแถมน้ำชานะคะที่ถวายไว้ก็อุ๊ยขึ้นรา ซึ่งเรารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้เลย ก็เลยคุยกันในบ้านว่า เฮ้ย เราลองมาใช้พื้นที่ตรงนี้ให้บ่อยขึ้นดีกว่านะคะ คุณพี่เขาก็ริเริ่มเลยว่า เอาล่ะ เขาตั้งใจว่าเขาจะไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิให้บ่อยขึ้น นะคะ ด้วยการแบบไปซื้อแก้วน้ำถวายพระใหม่นะคะ ด้วยความที่แบบโอ้ยแก้วเดิมแบบเคยขึ้นราแล้วเนาะ ก็เลยแบบเออไม่สบายใจเปลี่ยนแก้วใหม่ ทีนี้ก็เหมือนแรงเกิดแรงบันดาลใจว่าแก้วใหม่แล้วอะมาเริ่มอะไรใหม่ๆกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ในทุกๆเช้าเท่าที่บ่อยได้จะทำก็คือ พี่เขาตื่นมาตอนเช้านะคะ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จปุ๊บ ก็ขึ้นไปสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ จากนั้นก็ลงมาอาบน้ำพร้อมทำงานนะคะ อันนี้ก็เริ่มทำทุกๆวัน ซึ่งก็ สิ่งที่ได้นะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่าพี่เขาสบายใจขึ้น เหมือนเราเริ่มมีสติก่อนจะเริ่มงาน แล้วก็วันทั้งวันเนี่ยมันเหมือนจะคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นแน่นอนปัญหาในทุกๆวันมันมีอยู่แล้วแหละ การทำงานไม่มีใครที่มันไม่มีปัญหาหรอกนะคะ ทุกคนก็มีปัญหาเพียงแต่ว่าเราจะจัดการกับปัญหานั้นได้อย่างไร แล้วก็เรามีสติ เรามีสมาธิไหมในการทำงานนะคะ ทีนี้เนี่ยพอทำแล้วเนี่ยมันก็มันไม่ได้กับใครหรอกนอกจากตัวเรานะคะ ซึ่งเป็นคนทำ แต่นอกเหนือจากนั้นน่ะมันสามารถส่งต่อ small win ให้กันได้นะคะ เอมซึ่งแบบเป็นคนตื่นสายกว่าก็มักจะสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ทันพี่เขาหรอกนะคะ แต่มันก็ได้แรงบันดาลใจนะ ในการที่แบบเออพี่เขาทำได้ทำไมเราถึงทำไม่ได้บ้างนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลานานเท่าเขานะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ย ไปนั่งสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีดีไหมสวดมนต์สักหน่อยก่อนเริ่มงานทำคล้ายๆกันอาจจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ขึ้นไปสวดมนต์แล้วอาจจะค่อยลงมาอาบน้ำอะไรก็ว่าไปนะคะแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเออมันเป็นตัวอย่างดีๆที่เราเห็นพี่เขาทำแล้วมันก็ดีแล้วมันก็ส่งต่อถึงเราด้วยว่าเฮ้ยเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ด้วยนะคะทั้งสองเรื่องนี้เนาะทั้งเรื่องการดูแลสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจเนี่ยจริงๆมันส่งต่อให้กันได้ก็มีน้องๆที่ออฟฟิศหลายๆคนนะคะรู้สึกว่าหุ้ยดีจังเลยพี่เป็นแรงบันดาลใจของพวกหนูเลยนะที่แบบเอออยากจะผอมลงบ้างเอออยากจะแบบมีวินัยได้บ้างนะคะอย่างน้อยเนี่ย small win ของเรามันสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจกันทั้งบ้านนะคะแล้วก็จะบอกว่า แน่นอนฟังเรื่องของคนอื่นน่ะถ้าไม่เคยลองเองก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ฟังนะคะได้ลองทำสักครั้งหนึ่งสักเรื่องหนึ่งเรื่องเล็กๆที่คุณผู้ฟังอยากจะเอาชนะใจตัวเองแล้วก็จะบอกว่าพอเริ่มแล้วพอเริ่มแล้วเห็นผลเราจะรู้สึกเกิดความอยากจะเอาชนะอยากจะดีขึ้นในเรื่องเรื่องนั้นหรือว่าอยากจะดีขึ้นไปอีกในเรื่องต่อๆไปในชีวิตเราจะเริ่มสนุกมีความสุขแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจเล็กๆในตัวเองแล้วท้ายที่สุดแล้วสุดท้ายเรารู้สึกว่าเออชีวิตในแต่ละวันของเรามันมีความหมายมากขึ้นเรารู้แล้วว่าเราอยู่เพื่ออะไรจริงๆเราสามารถทำชีวิตของเราให้มันมีความสุขได้นะให้มีความหมายได้มากขึ้นนะจากสิ่งที่เราเรียกว่า small win เนี่ยแหละนะคะคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะที่ ยังนึกไม่ออกว่าเอ้ยเจ้าเรื่องเล็กๆนั้นหรือว่าอะไรที่เราอยากจะทำอ่ะมันมีอะไรบ้างมันมีเรื่องไหนบ้างที่เราอยากจะเอาชนะใจตัวเองได้บ้างนะคะอันนี้แอบไปอ่านเจอใน Standard Pops มานะคะก็น่าสนใจดีเช่นเขาบอกว่าลองเก็บเตียงตอนเช้าเขาบอกว่าการเก็บเตียงเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเลยว่าเฮ้ยฉันจะเริ่มต้นชีวิตแบบคลีนคลีนเรียบเรียบเนียบเนียบแบบ perfect หรือว่าใครที่เป็นสายหมกเหมือนกันนะคะล้างจานทันทีที่กินเสร็จเอออันนี้ก็ไปอ่านเจอในแบบในเพจโจรสลัดนะคะที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆยิ่งแบบจานชามที่เรากินแล้วเนี่ยยิ่งวางไว้นานเท่าไหร่เชื้อโรคก็ยิ่งมากเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสุขอนามัยเนาะใครที่แบบเป็นสายหมกสายแบบวางไว้ก่อนเนี่ยอันเนี้ยลองเป็น small win ดูกินข้าวแล้วดื่มน้ำแล้วก็ล้างจานทันทีที่กินเสร็จหรือว่าใครที่แบบเอ้ยตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือถ้าตั้งเป้าเป็นเล่มๆแล้วมันยากเกินไปอาจจะกำหนดหน้านะคะเช่นสิบหน้ายี่สิบหน้าต่อวันแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะ flow flow เอง มันอาจจะอยากจะอ่านให้มันได้มากกว่านี้ หรือเริ่มนับเป้าหมายเป็นเล่มหนังสือ หรือว่าใครที่เป็นคนที่แบบดื่มน้ำน้อยเนาะ ก็ดื่มน้ำตั้งเป้าหมายว่าอ้าวดื่มน้ำให้ครบ สอง ลิตรต่อวัน หนึ่ง ลิตรต่อวัน อะไรก็ว่าไป หรือว่าใครที่เป็นสายนั่งนะคะ ก็อยากจะเดิน ถ้า หมื่นเก้าพัน มันเยอะเกินไป ลองสัก ห้าพัน ดู อันนี้ก็ได้นะคะ หรือใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองเก็บเงินไม่ได้เลยจริงๆ เริ่มเก็บที่ ยี่สิบ บาทไหม ยี่สิบ บาทต่อวัน เก็บเงิน ห้าสิบ บาทต่อวัน หรือว่าเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกครั้งที่ต้องไปช้อปปิ้ง อะไรก็ตามที่เราคิดว่า เอ้ย มันเป็นเป้าหมายที่แบบ เออ เราอยากจะลองลองทดลองทำดู ทำได้หมดเลยนะคะ ซึ่งพอเราทำได้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วเราอยากจะรู้ว่า เฮ้ย ขอบเขต หรือขีดจำกัดของเรา มันสามารถแบบไปได้ไกลกว่านี้อีกแค่ไหนนะคะ มันสนุกมากกับการใช้ชีวิตที่แบบไม่ต้องแข่งกับใครอะ เพราะแค่ฉันใช้ชีวิต ฉันโฟกัสกับชีวิตฉันอะ มันก็หมดเวลาแล้วอะ มันไม่มีเวลาที่จะไปแบบยุ่งกับเรื่องของคนอื่นหรอก ฉันต้องแบบโฟกัสตัวเอง ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วตัวเราเองก็จะพัฒนาได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่ลองเอาไปปรับใช้แล้ว เริ่มแล้ว small win ของคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็มาแชร์กันได้นะคะในทุกช่องทางของ The Infinity นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page เนาะ ใน Blockdit หรือว่าใน YouTube ในเพจอะไรก็ตามสามารถมาแชร์กันได้เลยนะคะ ในทุกๆโพสต์ หรือว่าจะมา ดี เอ็ม คุยกันใน Keep Me Busy Page ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาคุยกันใน ดี เอ็ม ของ Instagram m dot keep me busy ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่แบบมาติดตามกันแล้วก็มาพูดคุยกันได้ มาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ยินดีมากๆ แล้วก็เราจะยินดีมากๆ ถ้าคุณผู้ฟังฟังเรื่องราวของเราแล้วเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจ เกิดแรงจูงใจที่ทำให้อยากจะสร้าง small win ของตัวเอง แล้วเกิดแรงกระเพื่อม เกิดแรงบันดาลใจ ทำให้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น มีความสุข รู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย สิ่งนั้นคือที่สุดแล้วแห่งการทำพอดแคสต์ใน episode นี้นะคะ สำหรับ episode นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ